การแลกเปลี่ยนเรียนรู้ทำยังไงให้เกิดขึ้นในห้องเรียนนะคะดิฉันไม่เช็คชื่อในห้องเรียนแน่นอน คะแนนเช็คชื่อคือคะแนนการแย่งกันตอบนะคะคือก็บอกว่าอย่าเป็นการแข่งขันนะคะแต่ว่ามันถ้าเราทำให้มันเป็นเกมได้มันก็น่าสนุกค่ะนะคะก็จะเป็นเกมที่แย่งกันตอบแล้วก็ทุกคำตอบได้คะแนนตอบผิดตอบถูกไม่สำคัญยกมือตอบได้นะคะแต่ก็ครูต้องดูด้วยว่าเอ๊ะมันครบถ้วนหรือเปล่านะคะคนนี้เคยตอบคนนี้ไม่เคยตอบก็พยายามให้ครบถ้วนนะคะจะสามารถเช็คคะแนนได้ตลอดเวลานะคะเพราะว่าผู้เรียนเนี่ยจะเป็นคนที่บันทึกคำตอบลงไปใน ClassStart และให้ผู้สอนลงคะแนนนะคะวิธีการนะคะอันนี้เป็นตัวอย่างให้เห็นนะคะดิฉันก็จะไปเปิดเป็นแบบฝึกหัดเอาไว้ว่าวันนี้เนี่ย ใครถามตอบในห้องเรียนบ้างนะคะนักศึกษาก็เข้ามาตอบสมมุตินักศึกษา A เข้ามาก็จะบอกว่า วันนี้คุณครูถามว่านี้แล้วดิฉันตอบว่าอย่างนี้นะคะ ดิฉันเข้าไปดูปุ๊บดิฉันก็จะเห็นปุ๊บอ่ะเข้าใจเด็กคนนี้ใช่ถามเราถามอย่างนี้ก็ตอบอย่างนี้นะคะก็จะให้เป็น1คะแนนอย่างเงี้ยถ้าตอบ2ครั้งก็2คะแนนก็เก็บสะสมไปในนี้ได้เลยนะคะพอเราให้คะแนนปุ๊บนะคะระบบก็จะบอกนักศึกษาทันทีว่านักศึกษาได้คะแนนเท่าไหร่นะคะเพราะฉะนั้นอันนี้มันเป็นการที่ทำให้นักศึกษามีแรงจูงใจตลอดเวลาในการเข้ามาแลกเปลี่ยนนะคะได้คะแนนเห็นคะแนนแล้วดีใจอุ้ยได้คะแนนด้วยนะคะแล้วก็ดูตัวเองได้ด้วยว่าตอนนี้สะสมไปเท่าไหร่แล้วนะคะเพราะฉะนั้นมันจะเห็นภาพชัดค่ะนักศึกษาจะได้ดูคะแนนตลอดเวลานะคะอันนี้ก็คือเป็นรูปแบบของการจัดเก็บคะแนนการแลกเปลี่ยนนะคะโดยที่ว่าแต่ก่อนเนี่ยดิฉันจะใช้วิธีการจดบันทึกนะคะแล้วมันทำไม่ไหวมันเสียเวลามากเลยก็เลยไม่ได้ใช้หลังจากนั้นก็อย่างเงี้ยแล้วก็ปัดภาระให้นักศึกษาเป็นคนลงคะแนนเองถ้าให้นักศึกษาเป็นคนมาบันทึกคำตอบเองนะคะถ้านักศึกษาไม่บันทึกคำตอบตรงนั้นก็จะไม่ได้คะแนนนะคะเพราะฉะนั้นเขาจะมีความรับผิดชอบเขารู้ตัวเราทำอย่างนี้เรื่อยๆนะคะแล้วเดี๋ยวเราก็นักศึกษาเขาจะชินเขาจะรู้ว่าเขามีหน้าที่ต้องมาบางทีอาจารย์ลืมค่ะลืมเปิดแบบฝึกหัดว่าใครตอบวันนี้ใครถามตอบวันนี้อาจารย์ลืมนักศึกษาจะเข้ามาเตือนที่เว็บบอร์ดของชั้นเรียนนะคะนักศึกษาจะมาเตือนเองว่าเอ้ยอาจารย์ยังไม่ได้เปิดนะอะไรเงี้ยนะคะอาจารย์ก็จะเข้าไปเปิดให้นักศึกษาก็ทำการกรอกคะแนนกรอกคำตอบได้นะคะทีนี้มาถึงที่กิจกรรมการเรียนรู้ในห้องเรียนนะคะ กิจกรรมการเรียนรู้ในห้องเรียนเนี่ยจริงๆแล้วก็เน้นที่ว่ามันเป็นโจทย์ที่ทำเนี่ยมันต้องไม่ง่ายเกินไปอะค่ะแล้วก็ไม่ยากนะคะแต่ว่ามันเชื่อมโยงกับโลกความเป็นจริงคือให้เห็นจริงๆเลยว่าสิ่งที่ทำเนี่ยมันทำยังไงมันมีประโยชน์ยังไงนะคะดิฉันใช้วิธีคือมีการทำกรณีศึกษาซึ่งทุกๆท่านคงทำอยู่แล้วนะคะแล้วก็นักศึกษาทำนำเสนอนะคะแล้วก็แต่มีบ่อยบ่อยมากเลยค่ะมีทุกครั้งเลยแหละนะคะแล้วก็ทำงานส่งเป็นวิดีโอคลิปก็มีนะคะนักศึกษาทำได้ดีมากทำได้ดีกว่าครูอีกนะคะทำเป็นวิดีโอคลิปแล้วก็มีการโต้วาทีสด นะคะก็คือ1ชั่วโมงครึ่งนักศึกษาก็จะใช้เวลาประมาณครึ่งชั่วโมงในการ gather ในการ discuss กันก่อนนะคะคิดกันก่อนว่าจะพูดอะไรนะคะหลังจากนั้นก็ส่งตัวแทนมาแล้วก็มาโต้วาทีสดกันในห้องเรียนอันนี้ก็นักศึกษาสนุกมากนะคะแล้วเราก็เห็นศักยภาพแล้วก็เขาก็จะเกิดการตั้งคำถามขึ้นมาด้วยตัวเขาเองนะคะแล้วก็แย่งกันตอบอะไรเงี้ยคือมันเป็นบรรยากาศที่ดีมากก็ใช้นี้ก็ work ดีค่ะนะคะนี่คือกิจกรรมการเรียนรู้ในห้องเรียนนอกจากนั้นที่ทำก็คืออันนี้ใหม่นะคะก็คือว่าให้นักเรียนเนี่ยได้ฝึกการเป็นผู้สอนนะคะก็สมมุติว่ามี15บทดิฉันก็ประมาณ5บท5กลุ่มนะคะนักศึกษาก็แยกกันไปคนละบทแล้วก็ให้บอกก็แต่เนิ่นๆว่าคุณรับผิดชอบบทไหนบทไหนแล้วก็ให้นักศึกษาเนี่ยไปเป็นคนเป็นผู้สอน แล้วก็เขาต้องออกแบบการสอนไม่ใช่มานั่งสอนนะคะแต่ให้เขาทำเป็น facilitator มีนักเรียนกลุ่มหนึ่งก็จะใช้เทคนิคการ บันไดงู ทอยบันไดงูนะคะแล้วก็กลุ่มนี้ทอยอะไรเท่าไหร่อะไรเงี้ยใครตกงูก็จะได้มาต้องออกมาพูดอะไรอย่างเงี้ยนะคะก็จะมีเทคนิควิธีการนักศึกษาเยอะค่ะนะมีการจับฉลากมั่งมีการตั้งคำถามเอาใครผมหยิกที่สุดอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็จะเป็นกิจกรรมที่เขาแสดงบทบาทในการเป็นผู้สอนก็สนุกมากค่ะนักศึกษาเก่งค่ะนะคะแล้วก็ในการทำเวิร์กช็อปก็มีนะคะมี guest speaker มีอะไรก็ทั่วไปอันนี้นะคะนี่กิจกรรมการเรียนรู้ในห้องเรียนประเด็นคือสอนน้อยลง แต่จัดกิจกรรมการเรียนรู้ในห้องเรียนเยอะจริงๆนะคะ ถามว่านักศึกษาได้เยอะไหม feedback ดีมากค่ะนะคะนักศึกษาเข้าใจบทเรียนมากขึ้นนะคะทีนี้ตัวอย่างนะคะกิจกรรมการเรียนรู้เป็นทีมนะคะที่เป็นกลุ่มนะคะใน ClassStart เราก็จะทำการ assign แบบฝึกหัดที่มันเป็นกลุ่มได้หรือเป็นเดี่ยวก็ทำได้นะคะอันนี้ก็จะเป็นกลุ่มนะคะเราสร้างขึ้นมาแล้วก็กำหนดทั่วๆไปแล้วค่ะว่าโจทย์อะไรเวลาเริ่มทำกำหนดส่งเมื่อไหร่คะแนนเต็มเท่าไหร่โจทย์คืออะไรอะไรอย่างเงี้ยเป็นต้นนะคะแต่ว่าประเด็นสำคัญคือเมื่อ assign แล้วเนี่ย ทำในห้องเรียน ทำด้วยกัน นะคะทำด้วยกันกับครูนี่แหละนะคะก็จะเป็นกลุ่มๆไปแล้วก็ครูก็จะเดินไปทุกกลุ่มเลยนะคะพูดเหมือนกันเลยค่ะมี10กลุ่มครูก็จะพูดเหมือนกันทั้ง10กลุ่มแต่ไม่ได้พูดออกใหม่เดินไปที่นักเรียนเลยแล้วก็ อันนี้โจทย์อย่างนี้เข้าใจยังไงนั่งคุยนั่งถามพูดอย่างนี้ค่ะทุกๆกลุ่มเลยทีละกลุ่มแต่ไม่ใช่ทีละคนเนื้อทีละคนก็จะไม่ไหวยังไม่ไหวนะคะก็เป็นทีละกลุ่มอย่างนี้นะคะแล้วก็ถ้ามันไม่ไหวจริงๆก็จะเอา2กลุ่มมารวมกันอยู่ใกล้กันอะไรอย่างเงี้ยนะคะก็จะทำลักษณะนี้เรียนรู้เป็นทีม นักศึกษาทำไม่ทันกลับไปทำที่บ้าน นะคะกลับไปทำเป็นกลุ่มที่บ้านถ้าไม่ทันก็พอวันรุ่งขึ้นเราก็มาทบทวนถามกันใหม่นั่งทำใหม่นะคะแต่ก็ไม่เป๊ะ 100% ว่าต้องทำให้จบในห้องเรียนฟอสมากก็ไม่ได้เพราะว่านักเรียนมีหลายระดับไงคะบางกลุ่มก็ทำเร็วบางกลุ่มก็ทำไม่ได้นะคะก็ต้องปรับนะคะก็ยืดหยุ่นกันไปนะคะ นี่ก็คือตัวอย่างนะคะคือสอนเรื่อง Concept Map ในวิชา KM นะคะก็ไม่ได้สอนเลยเรียกว่าไม่ได้สอนเลยนักศึกษาไปอ่านมาดูไปดูมาก่อนนะคะว่าอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้บันทึกจานว่าอย่างนี้ไปอ่านมานะคะจะจำได้นะคะแล้วก็บันทึก Concept Map นะคะก็นักศึกษามาทำนะคะหลังจากนั้นนักศึกษาก็ต้องมา present ต่างๆนานาได้เองนี่ก็หลายๆท่านต้องทำอยู่แล้วนะคะก็รูปแบบการเรียนรู้เป็นทีมนะคะลักษณะนี้สิ่งที่สำคัญของการ flip classroom ก็คือการที่ผู้เรียนต้องรู้คะแนนเป็นระยะดิฉันคิดว่าอย่างนี้นะคะคือรู้คะแนนเป็นระยะเพราะนั้นภาระของผู้สอนคืออย่าทิ้งการให้คะแนนนานนะคะพยายามว่าพอคะแนนมันหมดเวลาในการ ส่งแบบฝึกหัดทางออนไลน์แล้วเนี่ยนะคะส่งเป็นไฟล์ส่งเป็นอะไรส่งได้หมดนะคะเป็นคลิปเป็นอะไรได้หมดเลยนะคะนักศึกษาก็ผู้เรียนผู้สอนเนี่ยนะคะก็จะต้องมานั่งให้คะแนนได้เลยนะคะให้ผู้เรียนเนี่ยรู้คะแนนเป็นระยะพอเราให้คะแนนปุ๊บนักศึกษารู้ทันทีเลยแต่สิ่งที่ทำได้เหนือกว่านั้นก็คือผู้สอนเนี่ยจะสามารถดาวน์โหลดคะแนนรวมได้นะคะจะเป็น Excel ไฟล์ดิฉันก็เอาใน Excel ไฟล์เนี่ยก็จะบรรจุไปด้วยคะแนนทั้งหมดจนถึงปัจจุบันแล้วก็จำนวนบันทึกการเรียนรู้นะคะรหัสนักศึกษาอะไรต่างๆก็ว่ากันไปนะคะแล้วก็ จำนวนชั่วโมงนาทีวินาทีที่นักศึกษาเข้ามาในห้องเรียนเนี้ยเข้ามานานสะสมแล้วแค่ไหนอะไรประมาณนี้นะคะแล้วก็เราก็เอาคะแนนนั้นเนี่ยไปให้นักศึกษาดูแต่ว่าไม่เปิดเผยชื่อนะคะให้ดูแค่รหัสนักศึกษานะคะเพราะฉะนั้นก็เลิกไปเลยค่ะที่ว่าติดประกาศ midterm final หน้าห้องเรียนส่งกระดาษกันหน้าห้องเรียนไม่มีแล้วค่ะนะคะก็จะทุกอย่างอยู่ที่นี่หมดเลยแล้วก็ดาวน์โหลดคะแนนให้นักศึกษาดูเป็นระยะระยะนักศึกษาก็จะได้รู้ว่าอ๋อตอนนี้เราได้เท่านี้แล้วนะคะแล้วก็ตอนนี้ยังระบบตัดเกรดมันยังไม่ได้ทำนะคะก็สามารถคำนวณคะแนนรวมได้ดูมีนดูอะไรก็ว่ากันไปนะคะนี่ก็จะเป็นตัวอย่างนะคะ ทีนี้ ประเด็นสำคัญที่ฉันคิดว่านะคะก็คือพอครูทำเสร็จแล้วนะคะต้องมานั่งประเมินเพราะว่าครูเองเนี่ยก็คือเป็นเหมือนกับทดลองทำด้วยไม่ได้ flip ไม่รู้ว่า flip ยังไงทั้งโลกนี่เขาก็ยังไม่รู้หรอกค่ะว่าจะ flip ดีๆ flip ยังไงนะคะแต่รู้ว่าด้วยการสอนน้อยลงเรียนรู้มากขึ้นเนี่ย ประสิทธิภาพดีขึ้นผลสัมฤทธิ์ดีขึ้นแน่นอนนะคะก็ เน้นว่าผู้สอนเนี่ยต้องทดลองค่ะแล้วก็พร้อมที่จะเรียนรู้นะคะเปิดโอกาสให้นักเรียนที่เขาสะท้อนกลับนะคะดิฉันก็ให้นักเรียนเนี่ยบันทึกได้ตลอดเวลาอยู่แล้วนะคะแต่พอสิ้นเทอมสิ้นคลาสปุ๊บเนี่ยก็จะมีแบบ survey สั้นๆนะคะแล้วก็นักศึกษาก็กรอกลงไปแล้วก็เขียนความในใจนะคะว่ารู้สึกยังไงกับอะไรอย่างเงี้ยนะคะก็จะเป็นรูปแบบนั้นนะคะแล้วก็จริงๆเราก็มีระบบประเมินอยู่แล้วนะคะนักศึกษาก็จะไปกรอกในนู้นด้วยนะคะทีนี้อีกอันหนึ่งที่คิดว่าสำคัญมากนะคะผู้สอนจะทำได้แต่ดิฉันยังไม่ได้เริ่มนะคะก็คือการ benchmark ดนะคะเกรดดีขึ้นหรือเปล่านะคะรูปแบบอย่างนี้กับรูปแบบเดิมๆเนี่ยมันดีขึ้นไหมนะคะถ้าใครที่ยังไม่ได้เริ่ม flip นะคะก็เริ่มเก็บข้อมูลว่าอย่างเงี้ยยังไม่ได้ flip เนี่ยเกรดอย่างเงี้ยนะคะแต่พอ flip แล้วเป็นยังไงนะคะก็แล้วก็ <coughs> การ attendance จริงๆก็วัดได้นะคะดูเผินๆเราก็ได้ไม่ต้องไปเช็คตลอดนะดิฉันจะไม่เช็คเลยแต่ว่าดูเผินๆว่าครึ่งห้องไหมเต็มห้องไหมนะคะก็โดยส่วนใหญ่ เกือบเต็มอะนะคะก็โอเคนะคะแล้วก็ เราก็ <coughs> เรียกได้ว่าคือเปิดใจนะคะสิ่งที่สำคัญที่สุดคือให้นักศึกษาเขา feedback กลับมานะคะเขาว่าอะไรก็ว่าไปเถอะนักศึกษาก็จะว่านะคะว่าอาจารย์ใช้ภาษาอังกฤษเยอะอะไรอย่างเงี้ยนะคะก็ว่ากันไปนะคะบางคนบอกแข่งขันกันเหลือเกินการแย่งกันตอบเนี่ยอะไรนะเราก็ต้องพยายามปรับนะคะก็ถามว่าแล้วต้องการยังไงจะให้ทำอะไรนะคะก็ถามอย่างเงี้ยนักศึกษาเขาจะรู้สึกว่าเขามีส่วนร่วมนะคะนะคะเพราะฉะนั้นดิฉันขอสรุปว่านะคะ Class Start ช่วยได้ในเรื่องของห้องเรียนกลับทางแต่ที่สำคัญที่สุดเลยคือเราต้องสอนน้อยลงแล้วก็เรียนรู้ให้มากขึ้นนะคะขอบคุณมากค่ะ